น้ำหลุดผมฮะ
โอ้กอดกอดกอด
เออบอกก็ <laughs> บอกชื่อเขาเหรอ
จะกอดหรือจะให้อุ้ม
เออเออเขาอุ้มมาเขาอุ้มได้เออมันเบิดแล้วหายใจไม่ออกไม่อุ้ม
อุ้มไม่ไหวหรอก
ออโต้
จ๋า
เป็นไหนเนี่ย
เหมือนว่าอย่างนี้
โต้หนูต้องล้างเท้าก่อนสิ มานี่มา
น้อง Fayerin
ออโต้
ชอบชอบ
อุ้ยน้องเดินชับแล้ว โต้แม่จะไปข้างนอกนะ หืม ไหนอะ ยายไม่อยู่เหรอ
อยู่หลังบ้านค่ะ
อ๋อ ออโต้
ยังไง
เล่นอะไรกัน
ออโต้จ๋าแม่ไปปากซอยนะ หืมโต้ไปไหม ไปไหม ไปท็อปไหม ออโต้
อืม
โต้ไม่ทำน้องสิเดี๋ยวน้องเจ็บ
ไม่ได้มันมันไม่ได้เป็นเล็บ มันไม่ได้เป็นเนี่ย
ไป ไปปากซอยกับแม่ไป
ไม่เอาไม่เอา
ทำไมอ่ะแล้วโต้จะอยู่กับใคร